เอาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ เกม Uncharted โฟร์ เรามาเปิดประตูกันดีกว่าครับ เรามาเจอทางเข้าลับอีกแล้ว ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราจะมาหาสมบัติของเฮนรี่ไอเวอรี่กัน เช่นเคย เช่นเคยครับต้องพูดคำนี้เลย เช่นเคย
Cross.
เฮ้ย เจอกางเขนอีกแล้วอะ
At least this one has some jewels on
ดูสิอันนี้มันมีเพชร เดี๋ยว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 
What?
อย่าจับมันล่ะ ทำไมล่ะ ดูนั่นสิ
The valuable thing you've seen
มันคือของมีค่าเดียวในนี้นะ
Right.
เออจริงด้วยว่ะ มันอาจจะเป็นการทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ ใช่ว่ะ
Lack thereof.
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
Okay.
โอเค โอเค นี่ไง นั่นมัน
It's, it's gotta be a cross.
ใช่ มันคือเหรียญอะ เหรียญเหรอ
You sure about this?
แล้วไง นายชัวร์ไหมเนี่ย
Pretty sure.
เออ ก็ค่อนข้างนะพี่
Pretty sure we'll have to do.
ก็โอเคลุยกันเดี๋ยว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 
Just one though. Great.
โอเค อันเดียวนะ โอเค ได้ได้ อืม อย่านะ บอกว่าอย่าไม่เป็นกับดักนะ อย่านะ อย่าฮี เอ้ย เออ โอ้โห ไฟขึ้นครับ อยู่ๆไฟขึ้น อืม มันเกิดจากอะไรเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ <laughs> โอ้โห อืม ว้าว ฮ่าฮ่า ดูรูปร่างนี้สิ
Madagascar.
นี่มันมาดากัสการ์ หืม ดูนี่สิ
Star right here.
มีดาวอยู่ตรงนี้นี่ เจ้า เอิ มงง
It's King's Bay.
นี่มันคิงเบย์ คิงเบย์คืออะไรครับ <laughs> ไม่รู้อะ <laughs> บ้าเอ้ย
He's screwing with us.
พวกเขาปั่นหัวพวกเรานะ
What's he talking about?
ใครพูดถึงเรื่องอะไรอะไอวอรี่ไง
Avery. He's screwing with us.
เขาปั่นหัวพวกเรา
This was supposed to be it, so where's the goddamn treasure?
ดูนี่สิ ไหนล่ะสมบัติมันอยู่ไหนฮะ
I mean, King's Bay, great.
นั่นหมายว่าคิงเบย์นี่เหรอ
What's next?
แล้ว อะไรต่อล่ะ
North Pole? Outer space?
ทิศเหนือเหรอ หรือนอกโลก เอ้ย นาธาน แป๊บหนึ่ง แป๊บ หนึ่ง
Those who prove worthy.
คนที่มีค่าเท่านั้น
Paradise awaits.
สวรรค์ถึงจะรออยู่ เขา
He was recruiting.
เขากำลังคัดเลือก
He was Avery was
คัดเลือกใคร ไอวอรี่น่ะเหรอ
recruiting for what?
แล้วเขาจะคัดเลือกไปเพื่ออะไร โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย มาพร้อมระเบิดอีกแล้ว บ้าเอ้ย
You gentlemen are very, very
คุณสุภาพบุรุษเสียงดังกันมากเลยเนี่ย
Guns on the floor.
ทิ้งปืนลงเดี๋ยวนี้ ช้าช้า
I still owe you from last time.
อืม ครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้เคลียร์เลย นะ
Window didn't do it for you?
เอ่อ เคลี้ยงผมออกหน้าต่างนี้ยังไม่พอใจอีกเหรอ
Rafe.
เลฟ
Rafe, come in.
เลฟได้ยินไหม อ๋อ ผมอยู่ที่นี่ สุสาน
Yeah, I'm looking for him right now.
พวกเขามานะ พวกมันมานะ นี่อยู่นี่อยู่กับฉันไง อะไรนะ อยู่ที่ไหน
Come back to the party.
กลับมาที่โบสถ์แล้วลงมาในหลุม
Follow the holes.
โอเคกำลังไป นี่ อย่ายิงพวกเขาก่อนล่ะ
Not want to hurry then.
งั้นรีบๆเลย
King's Bay.
คิงเบย์เหรอ ใช่ แต่ว่านะ
Where in King's Bay?
แล้วคิงเบย์มันอยู่ไหนล่ะ
We'll need that cross over there to figure it out, but
เอ่อเราต้องการใช้กางเขนนั่น นะแต่
there's only two people that can tell you how to use it.
เอ่อ มีพวกเราแค่สอง คนเท่านั้นที่รู้
Let me guess.
นะ
You two.
ฉันขอเดานะ คือนายสองคนใช่ไหมที่รู้
Wouldn't leave it to Rafe. I'd be waiting a long time.
เธอคงไม่ต้องการให้เรฟเอาไปหรอก นะ มันคงใช้เวลานาน
Sorry, boys. I'm not here to negotiate.
ขอโทษนะหนุ่มๆ ฉันไม่มีเวลา
Bring me the crucifix.
ฉันไม่ได้มาเพื่อต่อรอง ไปเอากางเขนมาซะ
What?
มันไม่ใช่แค่กางเขนนะ
Crucifix refers to
มันคือกางเขนพิเศษนะ เออแบบว่านะเออ
Well, never mind.
เออค่อยพูดแล้วกัน เดี๋ยวก่อน อย่าจับมันไอ้บ้า เอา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 ไอ้ชายชายเออยิงมันเดี๋ยวนี้ เอาเขาบอกว่าอย่ายิงไอ้บ้าเฮ้ยเขาบอกว่าอย่ายิงอย่ายิง ไปเอาปืนก็ไม่มีเมื่อกี้ทิ้งปืนไปแล้ว จะสู้ยังไงวันนี้แซมไปไหนแล้ว โอเคโอเค ไปไปไปกำลังตามเอาเอาเอาไปไม่ได้ เอาเอาไอ้เอาเอาเอามาทางไหนวันนี้ไปทางไหนวะไปทางไหนไปทางไหนเอาต้องโดดไปตรงนี้แล้วมั้งหนึ่งสองสามเอาพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้ไม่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 เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยนี่อ๋อนั่นโดดได้โดดได้โดดได้เอาอึบอึบนี่นี่นี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอือหืออือหือไม่ไม่จะพังอะไรขนาดนี้เนี่ยเอามาอีกเสาหนึ่งเอาโอ้ยอุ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 ้ยอือหือโอ้ยโอ้ยนี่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 อือหือไม่มีปืนไม่มีไม่มีปืนกระโดดมีลีมีลีนี่นี่ยิงโมโหโมโหชกลมมีปืนแล้วมีปืนแล้วไม่กลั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 วอือเฮ้ยอะไรเนี่ยมีแผนไหมอ่ะขอคิดแป๊บอ่าโอ้ยเหนื่อยอยู่เออเฮ้ยนี่นี่ขึ้นมาทางนี้ทางนี้เหรอทางไหนทางไหนไหนพี่พี่ขึ้นขึ้นก่อนเลยเราต้องขึ้นไปทางนี้เราออกไปด้วยกันไปขึ้นไปนะเฮ้ยเฮ้ยยิงใครยิงยิงโอ้นั่นเหรอนั่นเหรอนี่มีปืนแล้วไม่กลัวมีปืนมีปืนไม่กลัวไม่กลัวนี่คือไม่กลัวขึ้นกันไปอ้าวเจ้า here we go โอ้ชูโอ้ยอืมหมดหรือยังมาไม่ไม่กลัวหรอกนะโอ้ไม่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 โอ้โหโอ้ยเอามาเยอะมาเยอะมาไม่เนตมีลีเนตมีลีกระโดดกระโดดเนตมีลีเนตมีลียิงยิงยิงเอาอยู่นี่เหรออยู่นี่กระโดดเอากดผิดเอาเนตมีลี take down ถ้าประสานเป็นไงล่ะเจอท่าไม่ตายเข้าไปอีมีไว้มาอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยทางไหนวะอ๋อนั่นถังระเบิดเอ้ยถังโอ้ยิงถังยิงยิงถังนี่กว่าเป็นไงล่ะเอฟเฟกต์อลังการยิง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 นี่ไงไหนไหนอยู่ไหนโผล่มาสิไม่โผล่อะผมว่านี่นี่ อุ้ยอุ้ยใช้ลูกซองใช้ลูกซองเนเนตมีลีเนตมีลีเนตเนตมีลีนี่โอ้ยโอ้ยอย่าจับช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย thank you พี่ thank you thank you อือหืออยู่ไหนอยู่ไหนยิงโอ้ยอย่าขวางสิพี่โอ้โหจะยิงถังระเบิดนี่ไง อือหือมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะโอ้ยมันยิงจากด้านหลังมันยิงจากด้านหลังนี่นี่ตีด้วยด้ามปืนเป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาเข้ามา เข้ามาดิวะอยู่ไหนมีไหมมาพร้อมแล้วนะ อืม มีลูกซองด้วยนี่ได้แต่ไม้ด้วยมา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 โอ้ยขว้างมาละขว้างขว้างมาขว้างกลับไม่โกงนี่นี่เป็นเป็นไงล่ะนี่ลุกขึ้นมาเหรอลุกขึ้นมาเหรอนี่ อืมมีถังระเบิดแบบนี้หมั่นไส้ยิงหน่อยดีกว่านี่อืม มันต้องยิงมันต้องยิง ไม่ยิงไม่ได้นะมันต้องยิงมันต้องยิง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่อยู่ไหนลูกซองลูกซองมันอยู่โดกนี่โอ้ยนี่ยิงทะลุกล่อง <coughs> เอามาด้านหลังได้ไงมาด้านหลังก็ยิงยิงนี่ นี่ มาดินี่เอาโอเคดีกว่ามันเริ่มอยู่ไกลแล้วโอ้ย หลบหลังกล่องไม่โดนหรอกนี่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 ยิงทะลุกล่องไม่โดนไม่ตายละ เอายิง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  เฮ้ยไอ้หนูทำอะไรกันอยู่เนี่ยเสียงปืนดังมากเลย เกิดอะไรขึ้น เรื่องมันยาวนะเอาสั้นๆแล้วกัน มารับเราออกไปที่ โอเคได้ โอเค โอ้โหสลีทักมาพอดีโอ้โหโอ้โหปืนก้นนี่นี่นี่โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่กล่องแตกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยกดผิดตายเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนขึ้นขึ้นมาทำไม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  นี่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  ยิงยิงสวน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 ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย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 ลบก่อนโอ้ย โอ้ย โอ้ย แบบนี้มันแบบนี้มันแบบนี้มันต้องเข้าไปเข้าไปเอาเอาอุ้ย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 นี่ออกมาเหรอออกมาก็ออกมาดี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  อุ๊บนี่นี่อุ้ยนี่นี่เฮ้ยเฮ้ย นี่ได้ไหมได้ไหมเคลี้ยงไปมีของให้เติมมีของให้เติมแบบนี้ก็เคลี้ยงได้ทั้งวันเคลี้ยงไปเคลี้ยงไปนี่มานี่นี่ ยิงได้สวยไม่ต้องมาชมกันตอนนี้พี่ช่วยยิงก่อนช่วยยิงก่อนช่วยยิงช่วยยิงช่วยกันยิงเอาระเบิดมาไอ้ใจ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนอยู่เดตีลังกาตีลังกานี่ไงตายกลางอากาศนี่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 เป็นไงล่ะอืม โอ้ยมีไหมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แอบอยู่ไหนแอบอยู่ไหนแอบอยู่ไหนแอบแอบแอบโอ้ยนี่นี่ปืนปืนพอดีปืนมันปืนมันถีบปืนมันถีบปืนมันถีบนี่แน่ โอเค ไปต่อกัน ไปต่อกัน โอ้ย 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 ไปต่อกันเอ้ย โอเค โอ้ย อุ้ย โอ้ยอุ้ย เอ้ย ระวัง sniper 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 ไม่ให้เล็ง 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 นี่แน่ sniper มันน่าใช้มากเลย ขอไปเอาหน่อยแล้วกัน โอเค ว้าฮิวจ้า พอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าโคตรมันเลยครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ คลิปหน้าชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผม Playoss ขอบคุณครับ